ครับสวัสดีครับนี่คือรายการ Yellow Devil Children นะ เราก็มาเล่นกับแมวเหมียวผมนะ ไง น้องเหมียวเอ้ยเอ้ย นี่แม่งคึกมากเลย ชื่อไอ้ดำนะ ดำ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  ไอ้ดำ เอ้ย มานี่สิอย่าไปดูสายคอมดูสายคอมลกว่ะ เอ้ยชุบ เออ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  เออเยอะเฮ้อ นะครับอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บครับเจ็บ กิ้วกิ้ว เอ้ยอย่ากัดดิ อย่ากัดดิครับอย่ากัดครับอย่ากัดดิครับอย่ากัดดิครับ อ้าว ไปละนี่นะครับก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ